อีกเรื่องที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้งานโทรศัพท์ สอง หมายเลขกำลังจะซื้อ iPad รุ่น Cellular ที่สามารถใส่ซิมได้แล้วเอาเบอร์รองมาใส่ใน iPad เนี่ยเบอร์นั้นก็จะสูญเสียความสามารถในการโทรเข้าโทรออกรับข้อความทันทีถูกไหมครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับ วิธีแก้ของผมก็คือผมดูรอบๆตัวก่อนนะครับว่ามีอะไรที่เราสามารถใช้ได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตบ้านครับ ตอนที่สมัครอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ สิ่งที่อยู่ในแพ็กเกจด้วยเนี่ยก็คือซิมการ์ดพร้อมกับอินเทอร์เน็ตขนาด สิบ กิกทุกเดือนนะครับ สิ่งที่ผมทำคือการเอาซิมการ์ดตัวนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น eSIM แล้วก็ใส่เข้าไปใน iPad เครื่องนี้นั่นเองนะครับทำให้ iPad สามารถใช้งานสัญญาณ ห้าจี เมื่ออยู่นอกบ้านหรือเมื่อไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ อีกเรื่องที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบครับ คือ iPhone เนี่ยสามารถใส่ซิมการ์ดได้ทั้งหมด สอง ซิม โดยจะประกอบด้วย Physical SIM หนึ่ง ถาดนะครับ และอีกซิมหนึ่งก็คือจะใช้เป็นลักษณะของ eSIM แทน ซึ่งผมเลยเอาเบอร์รองไปปรับเป็น eSIM นะครับ แล้วก็ยัดใส่เข้าไปใน iPhone ทำให้ผมสามารถใช้งานได้ทั้งเบอร์หลักและเบอร์รองในการรับสายโทรออก หรือว่ารับข้อความใน iPhone เครื่องเดียวได้นั่นเองครับ